สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการใช้บทเรียนออนไลน์เรื่องนะครับ การตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม College Video Stereo Pro X9 นะครับ ซึ่งนักเรียนเปิดมาก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ หน้าแรกนะครับ ก็จะมีปุ่มดังนี้นะครับ 1 หน้าหลักแนะนำบทเรียน แบบทดสอบก่อนเรียน เนื้อหาบทเรียน แบบทดสอบหลังเรียน ผู้จัดทำแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ขั้นแรกเราก็จะไปปุ่มที่ปุ่มแนะนำบทเรียนนะครับ ปุ่มแนะนำบทเรียน ก็จะเป็นวิดีโอที่แนะนำบทเรียนนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าหลักนะครับ ซึ่งปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียน เนื้อหาบทเรียน แบบทดสอบโรงเรียนยังเข้าไม่ได้นะครับในตอนนี้ แล้วก็ผู้จัดทำนะครับ นี่คือผู้จัดทำนะครับ กลับไปหน้าหลักนะครับ การเข้าสู่ระบบนะครับ การเข้าสู่ระบบก็จะมีอยู่ 3 ทางด้วยกันก็คือ ทางนี้นะครับ 1 นี่ทางที่ 2 นะครับ อันนี้ทางที่ 3 นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำบทเรียนเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ Username และ Password นะครับ Username จะเป็นชื่อนักเรียนนะครับ Password จะเป็นรหัสประจำตัวของนักเรียนเองนะครับ ซึ่งผมได้คีย์ไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผม สมมุติผมจะเข้าระบบนะครับ ผมใช้ Student นะครับ โอเครหัสผ่านตรงนี้นะครับ 4 ตัวนะครับรหัสผ่านผม4ตัวตกลงปุ๊บ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจอกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็จะ1เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ เข้าใจการทำงานของโปรแกรม College Video Stereo Pro X9 นะครับ 2 เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานด้วยโปรแกรม College Video Stereo Pro X9 ได้นะครับ 3 นะครับ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม College Video Stereo Pro X9 นำไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์งานตัดต่อวิดีโอได้นะครับทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนก็จะแบบทดสอบก่อนเรียนคำชี้แจงนะครับ 1 แบบทดสอบฉบับนี้เป็นแบบทดสอบ ปรนัยชนิดเลือกตอบนะครับ มี4ตัวเลือกจำนวน10ข้อ10คะแนนนะครับ2นะครับ ให้ผู้ เรียนนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดครับ เพียงข้อเดียวนะครับ3ข้อสอบนี้จะใช้เวลาในการทำ10นาทีครับ ถ้านักเรียนจะทำนักเรียนก็ติ๊กเลยนะครับ ติ๊กเลยนะครับ ติ๊กอย่างนี้เลยนะครับ ติ๊กได้เพียงข้อเดียวนะครับ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็เลื่อนลงมาครับ จนถึงข้อสุดท้ายแล้วก็คลิกส่งคำตอบนะครับ คลิกปุ๊บก็จะมีคะแนนนะครับ ก็คือ ผมยังไม่ได้ทำข้อสอบครับก็จะไม่มีคะแนนนะครับ นี่ก็คือเกณฑ์ การให้คะแนนนะครับ นี่คือการเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ข้อละ1คะแนนนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาครับกลับสู่หน้าหลักครับ พอเรา ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้ว เราก็ได้เจอหน้านี้นะครับ เจอหน้านี้ หน้านี้ก็คือเป็นทฤษฎีนะครับ กระบวนการเรียนรู้แบบนี้นะครับ กระบวนการเรียนรู้แบบนี้ก็จะมี อยู่4ขั้นนะครับ1ขั้น M นะครับ กระตุ้นความสนใจนะครับ2ขั้น I นะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ3ขั้น A นะครับนำไปใช้นะครับ4นะครับ ขั้น P ประเมินผลสำเร็จนะครับ ครับ เนื้อหาบทเรียนเรื่องการตัดต่อวิดีโอ ด้วยโปรแกรม College Video Studio Pro X9 นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ1ความรู้ทั่วไปนะครับ2การติดตั้งโปรแกรม3แนะนำเครื่องมือนะครับ4การ สร้างชิ้นงานครับ นี่นะครับ ก็เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มเนื้อหาบทเรียนนะครับ นี่นะครับปุ่มนี้คลิกปุ๊บก็จะมา ที่หน้านี้นะครับ ขั้นที่1นะครับ เราต้อง เรียนขั้น M ก่อนนะครับ คือขั้นแรกขั้นกระตุ้นความสนใจ ขั้นกระตุ้นความสนใจก็จะเป็นวิดีโอนะครับ กระตุ้นความสนใจ แบบนี้นะครับ พอนักเรียนดูวิดีโอจบแล้ว นักเรียนก็กลับไปที่เนื้อหาบทเรียนเหมือนเดิมครับ ถ้านักเรียนเข้าไปเรียนแล้ว นักเรียนจะไม่สามารถเข้าไปเรียนได้อีกนะครับ แล้วก็ ให้ผู้เรียนมาต่อที่ขั้นที่2นะครับ ขั้น I ศึกษาข้อมูลนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ ขั้นศึกษาข้อมูลนะครับ จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ วิดีโอ การตัดต่อวิดีโอครับ ตัวนี้จะเป็น ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มดาวน์โหลดวิดีโอที่ ผม อัดสอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์นะครับ สอนการตัดต่อและความรู้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น PDF นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอกสารประกอบนะครับ ตัวนี้ใช้ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ นี่คือ ที่ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ส่วนนี้ก็คือเนื้อหาบทเรียนของเรานะครับ เนื้อหาบทเรียนของเรา ก็จะมีหนึ่งความรู้ทั่วไปปุ๊บก็จะเป็นวิดีโอนะครับ พอนักเรียนดูวิดีโอเสร็จก็กลับสู่หน้าหลักนะครับกลับสู่ปุ๊บแล้วก็ให้นักเรียนมา ศึกษาวิดีโอนะครับ การติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับวิดีโอ นะครับถ้านักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนกลับสู่หน้าหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แนะนำเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอเหมือนกันนะครับวิดีโอถ้านักเรียนดูแล้วก็กลับสู่หน้าหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ วิดีโอสอน สร้างชิ้นงานนะครับ พอนักเรียนดูเสร็จแล้วก็กดเลยครับปุ่มกลับสู่เมนูหลักก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้น A นะครับนำไปใช้นะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ จะเป็นใบงานนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนตัดต่อวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับ ความยาวไม่เกิน1 นาทีนะครับด้วยโปรแกรม College Video Studio Pro X9 นะครับ แล้วเซฟไฟล์นะครับ อัพส่งด้านล่างนะครับ นี่คือเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ การอัพไฟล์นะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ สมมุติว่า นักเรียนได้ สร้างวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน เลือกวิดีโอของตัวเองเลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคแล้วก็ Open ครับ พอ ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคลิกส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเพื่อส่งงานนะครับ ให้คลิกปุ๊บ ก็จะส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาหน้าหลักเหมือนเดิมครับ กลับมาหน้าหลักปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่เนื้อหาบทเรียนครับเนื้อหาบทเรียนเดิม สุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายขั้น P นะครับ ขั้นประเมินผลสำเร็จนะครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ พอนักเรียนเจอแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนให้เสร็จนะครับ แล้วก็คลิกส่งคำตอบนะครับ พอคลิกส่งคำตอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีคะแนนให้นะครับ ก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ จากการสอบนะครับ พอนักเรียน ทำเสร็จแล้วครับ ให้คลิกกลับสู่เมนูหลักนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เป็นใบประกาศนียบัตรนะครับ ให้ ประกาศนียบัตร นะครับฉบับนี้ ให้ไว้เพื่อแสดงว่าคุณ student นะครับ ได้ผ่านการเรียนรู้บทเรียนออนไลน์เรื่องการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม College Video Studio Pro X9 นะครับ ครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น การเรียนนะครับ ของบทเรียนออนไลน์เรื่องการตัดต่อ วิดีโอด้วยโปรแกรม College Video Studio Pro X9 นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดที่ปุ่มนี้เลยครับ ออกจากระบบ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ